โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรพ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านทานตะวัน ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรพ์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยครูมืออาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม และเอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง บริหารงานโดย นางสาวชยานิต รัตนวรรณี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางรัตมณีแสนโคตร และนางชัชพิลากองแก้ว รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน บริหารจัดการสถานศึกษาเป็น สี่ ฝ่าย โดยมุ่งเน้นการจัดระบบการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล การกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรพ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก คน จัดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ในเขตชุมชน โดยมีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน คือ บ้านเปือย บ้านน้อยหนองบัว บ้านทานตะวัน และบ้านสร้างแก้วพัฒนา มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสอง ไร่ สองงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา โรงเรียนเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมทักษะอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงแก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ผ่านโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ บูรณาการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา โดยฐานการเรียนรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง โดยแบ่งเป็น ห้า ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเลี้ยงไก่ไข่เสริมสารไอโอดีน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน จำนวน สามหมื่น บาท ในการดำเนินงาน จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมผู้เรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ขั้นตอนกระบวนการในการเลี้ยงไก่ไข่เสริมสารไอโอดีน ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการในการทำงาน จากการลงมือปฏิบัติจริง และมีรายได้ระหว่างเรียน โดยจัดจำหน่ายไข่ไก่เสริมสารไอโอดีน ให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ซึ่งสามารถนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ ฐานการเรียนรู้ที่สอง การเลี้ยงปลาดุก ปูนา และกบนา ในปัจจุบันการใช้สารเคมีในการเกษตร ก่อให้เกิดปัญหาต่อระบบนิเวศ ส่งผลให้สัตว์หลายชนิด ไม่สามารถเจริญเติบโตตามธรรมชาติได้ จึงเป็นโอกาสที่จะสร้างรายได้จากความต้องการเพื่อการบริโภค โรงเรียนจึงส่งเสริมผู้เรียน ให้รู้จักการเลี้ยงปลาดุก ปูนา และกบนา ซึ่งเป็นสัตว์ที่คนในท้องถิ่น นิยมนำมาประกอบอาหาร จัดจำหน่ายสร้างอาชีพ โดยเลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์ เพื่อให้สัตว์มีความเป็นอยู่ที่ดี เจริญเติบโตได้ดี และสะดวกสบายในด้านการดูแลรักษา ฐานการเรียนรู้ที่สาม นาข้าวอินทรีย์ การทำนาข้าว เป็นวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของคนในชุมชน ที่ควรอนุรักษ์และสืบสานไว้ ดังนั้นเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำนาข้าว และสร้างทัศนคติให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของข้าว โรงเรียนจึงส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกข้าวจริง โดยการทำนาข้าวอินทรีย์ ซึ่งเป็นระบบการผลิตข้าวที่ไม่ใช้สารเคมีทางการเกษตรทุกชนิด สามารถลดต้นทุนในการผลิต ทำให้ได้ผลผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูง และปลอดภัยจากสารพิษ และยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ และเป็นการพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน สามารถเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ ฐานการเรียนรู้ที่สี่ การปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการปลูกพืชผักสวนครัว การขยายพันธุ์พืช การปลูกไม้ผล การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว และการจำหน่าย โดยปลูกพืชผักหลากหลายชนิด เช่น ผักบุ้ง มะนาว เห็ดนางฟ้า ข่า เป็นต้น ฐานการเรียนรู้ที่ห้า สวนสมุนไพร โรงเรียนจัดทำสวนสมุนไพร เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืชสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ว่านหางจระเข้ อังกาบหนู ปอกระบิด เป็นต้น และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตภายในโรงเรียน รวมทั้งให้ผู้เรียนได้ศึกษาพันธุ์พืชสมุนไพร และสรรพคุณของสมุนไพรในการรักษาโรคต่างๆ และนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จากการดำเนินงานตามโครงการ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังให้มีทักษะในการทำงาน และผลผลิตทางการเกษตรที่ได้ โรงเรียนนำมาประกอบอาหารกลางวัน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ครบตามเกณฑ์ตลอดช่วงการศึกษา และส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเลิศ โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับจังหวัด และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการออกแบบการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตสอง โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาสรรพ์จะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถดำเนินชีวิตโดยคำนึงถึงความพอดี มีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง เพื่อรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีความรู้ รอบคอบ และอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้ก้าวหน้าไปพร้อมกับความสมดุลและมั่นคงต่อไป